วันนี้เราก็พาคนงานมาตัดแต่งกิ่งลำไย เป็นวันที่สอง วันแรกอากาศมันแปรปรวนเราก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเก็บไว้ ตอนนี้คนงานของเราก็เร่งงานสุดฤทธิ์เลยเพราะว่าแดดแรงมาก ทำไมเราถึงต้องตัดแต่งกิ่งลำไย เพราะการตัดแต่งกิ่งลำไยจะทำให้ลำไยเป็นสาวขึ้นไง พอลำไยเป็นสาว ลำไยก็จะมีผลผลิตที่ดีในครั้งต่อไปไง ในขณะที่คนงานกำลังตัดแต่งกิ่งลำไย เราก็มานั่งไซส์ลำไย จากกิ่งที่คนงานตัดแต่งกิ่ง มันจะมีลำไยหน่วยน้อยๆ ด้วยความที่เราเสียดาย เราก็เลยขอรูดไว้สักหน่อย เผื่อจะได้ค่าขนมจักหน่อยนึง คนงานก็ทำงานต่อไปและเร่งเวลา เพราะว่าอากาศตอนนี้ร้อนขนาดเลย ภาพเป็นแบบนี้แต่ว่าของจริงคือร้อนสุดๆ และนี่ก็คือผลงานของวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาใหม่กันอีกสวัสดียามเช้า ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สวน พอมาถึงสวนปุ๊บ คนงานก็รีบเร่งทำงานทันทีเลย ว่าเดี๋ยวถ้าไม่รีบ เดี๋ยวตอนบ่ายๆมา แดดมันจะแรงมาก แล้วก็คนงานก็จะทำงานลำบาก เพราะว่ามันร้อนส่วนเราก็แวบมารูดเรื่องลำไยอีกนิดนึงหลังจากที่รูดลำไยเสร็จแล้วเราก็มาเล่นกับน้องหมาแล้วก็มานั่งดูคนงานตัดแต่งกิ่งลำไยต่อไป
มาใช่ลูกกันเร็วมาใช่ลูกกันเร็ว ไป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  ไปดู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 มีเพื่อนร่วมชะตากรรมมาด้วย
พอเล่นกับน้องหมาเสร็จเราก็ของีบสักห้านาที ในระหว่างที่เรางีบ คนงานก็ตัดแต่งกิ่งกันต่อไป ทำงานไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ พอเราตื่นมาอีกทีก็ เสร็จแล้ว